สวัสดีครับทุกคน ถ้าใครติดตามตลาดหุ้นสหรัฐในช่วงนี้ คงสังเกตเห็นว่าหุ้นของ ARM Holdings หรือชื่อย่อว่า ARM ร่วงลงแรงมากครับ
ใช่ค่ะ แค่ภายในไม่กี่วัน ราคาหุ้นก็ปรับตัวลดลงเกือบ 12%ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 143 ดอลลาร์ 74 เซนต์ต่อหุ้น ซึ่งถือว่าแรงมากสำหรับหุ้นเทคโนโลยีที่นักลงทุนจับตา
วันนี้เราจะมาชวนทุกคนคุยกันครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ ARM ทำไมหุ้นถึงร่วงแรง ทั้งที่เป็นบริษัทที่อยู่ในเทรนด์ AI อย่างชัดเจน และยังมีการเติบโตในหลายด้าน
เราจะมาดูกันว่าผลประกอบการไตรมาสแรกของ ARM สะท้อนอะไรบ้าง และการเปลี่ยนโมเดลธุรกิจครั้งใหญ่ของเขา จะนำพาไปสู่โอกาสหรือความเสี่ยงกันแน่
ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากผลประกอบการก่อนเลยครับ ARM รายงานรายได้ไตรมาสแรกของปีงบประมาณ 22-6 อยู่ที่ 1.05 พันล้านดอลลาร์ ต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้นิดหน่อย
ส่วนกำไรต่อหุ้นหรือ EPS อยู่ที่ 35 เซนต์ซึ่งตรงกับที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ค่ะ
แต่ที่ทำให้นักลงทุนรู้สึกไม่มั่นใจก็คือการคาดการณ์ในไตรมาสถัดไปครับ ARM คาดการณ์ว่า EPS จะอยู่ระหว่าง 29 ถึง 37 เซนต์ซึ่งค่ากลางคือ 33 เซนต์ต่ำกว่าที่ตลาดคาดเล็กน้อย
แน่นอนว่า แม้ผลประกอบการตรงตามคาด แต่ตลาดก็คาดหวังการเติบโตที่ชัดเจนขึ้น ทั้งในรายได้และกำไร โดยเฉพาะเมื่อ ARM กำลังเปลี่ยนโมเดลธุรกิจไปสู่การพัฒนาชิปจริง เช่น ชิปเล็ตหรือชิปชุดสำเร็จ ซึ่งอาจทำให้ต้นทุน R&D เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ARM เคยเป็นบริษัท IP หรือบริษัทที่ขายสิทธิ์ออกแบบชิปให้กับรายใหญ่ แต่ตอนนี้เริ่มสนใจผลิตผลิตภัณฑ์จริง ซึ่งแม้มีโอกาสสูง แต่อาจมีความเสี่ยงเรื่องต้นทุน และการแย่งตลาดกับลูกค้าเดิม
นักวิเคราะห์จากหลายบริษัท เช่น Morgan Stanley Guggenheim KeyBank ยังมอง ARM ว่ามีโอกาสเติบโตต่อไปได้ในระยะยาว โดยเฉพาะจากการมี Ecosystem นักพัฒนาขนาดใหญ่ที่รองรับกว่า 22 ล้านคนทั่วโลก ซึ่งเป็นปัจจัยเร่งให้ซอฟต์แวร์และโซลูชันต่างๆ บน ARM แพร่หลายมากขึ้น นอกจากนี้ นวัตกรรมใน Compute Subsystem หรือ CSS ซึ่งเป็นชุดออกแบบชิปกึ่งสำเร็จรูป ที่ช่วยให้ลูกค้าออกแบบชิปได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ที่ให้ค่าลิขสิทธิ์สูงกว่ารุ่นเดิม ก็ช่วยยืนยันศักยภาพในการสร้างรายได้ระยะยาว ยังมอง ARM ว่ามีโอกาสเติบโตต่อ โดยตั้งราคาเป้าหมายไว้ที่ราวๆ 160 ถึง 190 ดอลลาร์ แม้จะระบุความเสี่ยงจากการเปลี่ยนโมเดลธุรกิจ
สำหรับ SoftBank ซึ่งถือหุ้นใหญ่ใน ARM พวกเขายังคงสนับสนุนแนวทางของบริษัท ด้วยการลงทุนเพิ่มเติม โดยหนึ่งในโครงการสำคัญคือ Stargate ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง SoftBank และ OpenAI ที่มีเป้าหมายลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI ขนาดใหญ่ถึง 10 กิกะวัตต์ในช่วงหลายปีข้างหน้า ซึ่งหมายถึงความต้องการชิปประมวลผลมหาศาล และ ARM ในฐานะผู้พัฒนาแพลตฟอร์มที่รองรับงาน AI ได้ตั้งแต่ระดับ Edge จนถึง Data Center ก็มีโอกาสมีบทบาทสำคัญในโครงการนี้เพื่อหนุนวิสัยทัศน์ด้าน AI และโครงการอย่าง Stargate
พูดสั้นๆก็คือหนี้สินยังต่ำ รายได้ยังโต โดยเฉลี่ยเพิ่มประมาณ 24-25%ต่อปี จากรายได้ลิขสิทธิ์ และกำไรขั้นโต๊กสูงถึง 97%แต่คำถามคือ ARM จะสามารถทำให้โมเดลใหม่สร้างผลตอบแทนได้เร็วพอหรือไม่
สรุปว่า ราคา ARM วันนี้อยู่ในระดับ 143 ดอลลาร์กว่าๆ ซึ่งลดลงเร็วจากวันก่อน เกิดจาก Guidance ที่ต่ำกว่าคาด และต้นทุน R&D ที่สูงขึ้น
แต่ถ้ามองในระยะยาว โดยเฉพาะในธีม AI และโครงสร้างธุรกิจใหม่ ARM ก็อาจมีเส้นทางเติบโต แม้ช่วงนี้จะต้องผ่านความผันผวน
เพื่อนๆ คิดว่า ARM จะยืนหยัดได้ไหม หรือเป็นจังหวะที่เหมาะจะเข้าไปหาจังหวะซื้อไว้ แชร์ความคิดเห็นกันได้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามหุ้นนอกมอนิเตอร์ เพื่อไม่พลาดคลิปหุ้นต่างประเทศเด่นๆ นะคะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ